วันนี้ก็จะมาสอนทำ ClothWorks ในโปรแกรม SketchUp สองพันสิบเก้า ไม่มีอะไรมากอะ่ะ มอสั่งให้ทำหาวิดีโอลงเฟซว่างๆ เนาะแลกทรานสคริปต์ติดแฮชแท็กสามอัน แค่นี้แหละ ไม่รู้จะทำอะไร พอ เลิกเลิก เบื่อ เรามาเริ่มกันดีกว่า เราจะเริ่มจากการที่เราจะต้องมีวัตถุอยู่อย่างหนึ่งก่อน ClothWorks คือการสร้างวัตถุเคลื่อนไหวพลิ้วได้เหมือนผ้านะ ก็จะวาดอย่างนี้ ใช้ rectangle วาดไปบนวัตถุนั้นเลย แต่วัตถุที่เราเห็นก็คือโต๊ะนะ ตอนเนี้ย อืม คงไม่มีใครโง่หรอก หลังจากนั้นก็คลิกไปที่ select แล้วก็ double click แล้วก็กดไปที่ make group ก่อน แล้วก็กด S แล้วก็กด control เพื่อขยายจะได้ขยายเท่ากัน แล้วเราจะขยายตามเท่าไหนก็ได้ ตามขนาดที่เราต้องการเลยก็ได้แล้วแต่เรา หลังจากนั้นใช้ move ย้ายขึ้นมานิดนึงเพื่อจะได้ไม่ติดกับโต๊ะ หลังจากนั้นคลิกไปที่คลิกขวาไปที่โต๊ะ กดที่ ClothWorks หลังจากนั้นก็คลิกไปที่ make collider แล้วก็คลิกไปที่แผ่นสี่เหลี่ยมที่เราวาดไว้ หลังจากนั้นคลิกขวากดที่ ClothWorks แล้วก็ make cloth แล้วก็คลิกขวาอีกทีนึง กดไปที่ one cloth หลังจากนั้นก็กดไปที่ apply equilateral grid เราจะเลือกขนาดไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่นี้อยากได้รายละเอียดมาก ก็เลยจะเอาสัก สองพันสี่แล้วกัน อ่า จะได้รายละเอียดมาก หลังจากนั้นก็กด play ได้เลย ต้องรอหน่อยเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ มัน มันหนักมากเลยอะคอมอะเออ ใช่ ต้องรอ ให้มันลงนิดนึง เพราะเราจะได้เห็นรายละเอียดตอนลงว่ามันจะเหมือนผ้าไหมคอมช้ามากเลย อ่ะ ถือว่าเสร็จละ กด select ก็คือทุกอย่างจะหยุดแล้วกลายเป็นผ้า ผ้าไม่ใช่ผ้า กลายเป็นผ้า นี่ก็คือเสร็จแล้ว เราจะได้ผ้ามาสมจริง ดูแบบเก๋ไก๋ จะได้ไม่ต้องแบบไปนั่งวาดให้มันเสียเวลาเนาะ เวลามีงานส่งเงี้ย เราก็จะได้แบบเอองานที่สวยสมจริงขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าอยากแต่งสีอะไรก็แต่งไป อ่า อยากได้สีชมพูก็ได้สีชมพู เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ บ๊ายบาย